ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขหนองคายนะฮะก็ได้เตือนให้ประชาชนนะครับให้ระวังเรื่องของโรคไข้เลือดออกระบาดนะฮะท่านผู้ชมเนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนนะครับให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับโดยใช้หลักห้าปหนึ่งขอครับ วันนี้นะครับนายแพทย์วิษณุวิทยาบำรุงนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย เปิดเผยว่านะครับสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกนับว่า เป็นที่น่าห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชม จังหวัดหนองคายฮะพบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบเอ็ดมิถุนายนในปีนี้นะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้ารายนะครับแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งสูงกว่าเมื่อห้าปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมในห่วงเดียวกันนะครับโดยพบมากที่สุดที่อำเภอสังคมนะครับ ทางด้านนายแพทย์วิษณุก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมว่าจังหวัดหนองคายเนี่ยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ในการป้องกันโรคไข้เลือดออกร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทั้งหกหน่วยนะฮะมีท้องถิ่นจังหวัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเขตหนึ่งและเขตสองนะครับสาธารณสุขหนองคายเพื่อระดมทรัพยากรในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับ ขณะนี้ครับท่านผู้ชมอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็ช่วงโรงเรียนเปิดเทอมด้วยซึ่งบุตรหลานอยู่ที่โรงเรียนตอนกลางวันนะครับแล้วก็เป็นเวลาออกหากินของยุงลายเช่นกันนะครับจึงมีโอกาสที่จะโดนยุงลายกัดและเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกมากขึ้นนะครับแนวทางป้องกันครับไม่ให้บุตรหลานคืออย่าให้นะฮะยุงกัดนะครับแล้วก็ทายากันยุงจุดยากันยุงนะครับ นอนในมุ้งนะครับแล้วก็รักษาความสะอาดของร่างกายเสื้อผ้านะครับอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามหลักห้าปหนึ่งขอนะครับในการปราบยุงลายก็คืออย่างที่หนึ่งนะฮะเปลี่ยนน้ำในแจกันแล้วก็ขัดล้างอ่างทุกเจ็ดวันครับ เพื่อตัดวงจรก่อนไข่กลายเป็นตัวยุงครับสองนะฮะภาชนะทุกใบที่ใส่น้ำด้วยฝาหรือตะข่ายนะครับปิดทุกอันเลยนะครับสามนะครับปล่อยปลากินลูกน้ำที่ใช้ภาชนะใส่น้ำถาวรครับเช่นอ่างบัวนะครับ สี่นะครับปรับปรุงสิ่งแวดล้อมเปิดให้โปร่งใสสะอาดกำจัดขยะนะครับคว่ำทำลายเศษกระป๋องนะครับยางรถยนต์กะลาถ้วยรองขาตู้กับข้าวนะครับจานรองกระถางต้นไม้ต่างๆห้านะครับปฏิบัติเป็นประจำทุกวันศุกร์ทุกครอบครัวและหนึ่งขอนะครับก็คือการขัดล้างไข่ยุงลายที่ติดแห้งนะครับอยู่ตามผนังด้านบนของภาชนะ หรือก็ใส่เกลือนะครับน้ำส้มสายชูน้ำผงซักฟอกนะครับเพราะจะทำให้ยุงไม่มาวางไข่ได้นะครับ หากพบลูกหลานนะครับหรือผู้ป่วยที่มีอาการไข้สูงปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัวนะครับซึมเบื่ออาหารนะครับอาจมีเลือดกำเดาไหลนะครับถ่ายดำนะครับหรือว่ามีจุดเลือดออกตามตัวให้รีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันทีนะครับเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้องและไม่ให้เกิดการเสียชีวิตครับ